สมรรถนะการวิเคราะห์และสังเคราะห์ Analytical Thinking and Conceptual Thinking AT and CT ความหมาย คือความสามารถในการทำความเข้าใจสิ่งต่างๆ แล้วแยกประเด็น เป็นส่วนย่อยตามหลักการหรือกฎเกณฑ์ที่กำหนด สามารถรวบรวมสิ่งต่างๆ จัดทำอย่างเป็นระบบเพื่อแก้ปัญหาหรือเพื่อพัฒนางาน รวมทั้งสามารถวิเคราะห์ องค์กรหรืองานในภาพรวม และดำเนินการแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ ตัวบ่งชี้ 1. การวิเคราะห์สภาพปัจจุบันปัญหา ความต้องการของงานและเสนอทางเลือก หรือแนวทางป้องกันแก้ไขปัญหางานในความรับผิดชอบ 2. ความเหมาะสมของแผนงานหรือโครงการในความรับผิดชอบ 3. ความคิดเชิงระบบในการแก้ปัญหาหรือพัฒนางาน ระดับคุณภาพตามตัวบ่งชี้ ตัวบ่งชี้ที่ 1 การวิเคราะห์สภาพปัจจุบันปัญหา ความต้องการของงาน และเสนอทางเลือกหรือแนวทางป้องกัน แก้ไขปัญหางานในความรับผิดชอบ ระดับคุณภาพระดับ 4 ระบุสภาพปัจจุบัน ปัญหา ความต้องการของงาน และแนวทางการป้องกัน แก้ไขปัญหาที่หลากหลายและปฏิบัติได้ โดยมีการบันทึกไว้เป็นหลักฐาน ระดับคุณภาพตามตัวบ่งชี้ ตัวบ่งชี้ที่ 2 ความเหมาะสมของแผนงานหรือโครงการในความรับผิดชอบ ระดับคุณภาพระดับ 4 องค์ประกอบของแผนงานหรือโครงการมีความสอดคล้องสัมพันธ์กัน ทุกองค์ประกอบและสอดคล้องกับนโยบายหรือยุทธศาสตร์การพัฒนาองค์กร และมีการระบุตัวชี้วัดความสำเร็จอย่างชัดเจน ระดับคุณภาพตามตัวบ่งชี้ ตัวบ่งชี้ที่ 3 ความคิดเชิงระบบในการแก้ปัญหาหรือพัฒนางาน ระดับคุณภาพระดับ 4 มีการวิเคราะห์จุดเด่น จุดด้อย ภาวะคุกคาม หรือโอกาสความสำเร็จ ของงานหรือองค์กร จัดทำแผนงานหรือโครงการรองรับ ดำเนินกิจกรรมและประเมินผลการแก้ปัญหาหรือพัฒนางาน โดยนำผลการประเมินไปใช้พัฒนางานอย่างต่อเนื่อง ความคิดเชิงระบบ System Thinking ความหมาย การคิดเป็นขั้นเป็นตอน มองปัจจัยที่เกี่ยวข้องอย่างครอบคลุม ในการทำงานหรือกิจกรรมอย่างใดอย่างหนึ่ง หลักการคิดเชิงระบบประกอบไปด้วย P Planning หมายถึงการวางแผน D Doing หมายถึงการปฏิบัติ C Checking หมายถึงการตรวจสอบติดตามประเมินผล A Action หมายถึงการปรับปรุงแก้ไขการพัฒนา การวิเคราะห์ Analysis ประเภทของการวิเคราะห์ 1. การวิเคราะห์ความสำคัญ 2. การวิเคราะห์ความสัมพันธ์ 3. การวิเคราะห์หลักการ โดยการวิเคราะห์จะอาศัย 1. ข้อมูล Data 2. สารสนเทศ Information โดยยึดหลัก 3 รอ รอบรู้ รอบคอบ และรอบด้าน การสังเคราะห์ Concept หรือ Synthesis ประเภทของการสังเคราะห์ 1. การสังเคราะห์ข้อความ 2. การสังเคราะห์แผนงาน 3. การสังเคราะห์ความสัมพันธ์ การสังเคราะห์จะอาศัย 1. ข้อมูล Data 2. สารสนเทศ Information 3. เหตุผล Reason โดยไม่ยึดติด สามัญสำนึก ความรู้สึก และอารมณ์ องค์ประกอบการคิดวิเคราะห์ประกอบไปด้วย 1. ความสามารถในการให้เหตุผลอย่างถูกต้อง 2. เทคนิคการตั้งคำถาม 7 คำถามสู่การคิดวิเคราะห์มีดังนี้ ใคร Who ทำอะไร What ที่ไหน Where เมื่อไหร่ When อย่างไร How เท่าไหร่ How many ทำไม Why ลำดับขั้นตอนการวิเคราะห์ 7 ขั้นตอนประกอบไปด้วย 1. ทำความเข้าใจประเด็นปัญหา 2. รวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับปัญหา 3. พิจารณาความน่าเชื่อถือของข้อมูล 4. จัดระบบข้อมูล 5. จัดตั้งสมมุติฐาน 6. การสรุป 7. การประเมินข้อสรุป การวางแผนและแผน การวางแผน Planning เป็นพื้นฐานสำคัญและเป็นกระบวนการแรกของการบริหารจัดการในองค์กร เป็นกระบวนการที่เกี่ยวข้องกับการกำหนดทางเลือกของภารกิจ วัตถุประสงค์และกิจกรรมต่างๆ ส่วนแผน Plan คือสิ่งที่แสดงถึงความตั้งใจไว้ล่วงหน้าว่าจะดำเนินการอย่างไร ภายในระยะเวลาที่กำหนดเพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ เป็นรายละเอียดสิ่งที่จะทำ วิธีการในการดำเนินงาน ภารกิจหรือพันธกิจ Mission เป็นหน้าที่หรืองานขององค์กรที่จะต้องทำ เป็นหน้าที่ตามกฎหมาย ไม่ทำไม่ได้ วัตถุประสงค์ Objective คือความคาดหวังที่องค์กรกำหนดขึ้นในแต่ละกิจกรรม เป็นสิ่งที่องค์กรต้องการให้เป็นในกิจกรรมนั้นๆ เป็นเป้าหมาย Target ที่องค์กรต้องการให้กิจกรรมบรรลุผล วัตถุประสงค์ที่ดีต้อง SMART S Sensibility หมายถึงชัดเจนเป็นไปได้ M Measurable หมายถึงสามารถวัดได้ A Attainable หมายถึงบรรลุจุดมุ่งหมายได้ R Reasonable หมายถึงมีเหตุมีผลสามารถอธิบายได้ T Time หมายถึงมีระยะเวลาแน่นอน ประเภทของแผน Plan ประเภทที่ 1 ประเภทตามระยะเวลา 1.1 แผนระยะสั้น Short Range Planning ได้แก่ แผนงบประมาณประจำปี แผนปฏิบัติการประจำปี 1.2 แผนระยะกลาง Medium Range Planning ได้แก่ แผนระยะเวลามากกว่า 1 ปี หรือแผนระยะเวลา 3-5 ปี 1.3 แผนระยะยาว Long Range Planning ได้แก่ แผนระยะเวลามากกว่า 5 ปี หรือแผนระยะเวลา 5-10 ปี ประเภทของแผน Plan ประเภทที่ 2 ประเภทตามระดับการวางแผน ระดับสูง เป็นแผนระยะยาว แผนกลยุทธ์ ระดับกลาง เป็นแผนระยะกลาง ระดับต้น เป็นแผนระยะสั้น แผนปฏิบัติการประจำปี ประเภทของแผน Plan ประเภทที่ 3 ตามลำดับขั้นของแผนในองค์กร แผนกลยุทธ์ Strategic Plan แผนปฏิบัติการ Operation Plan ประเภทของแผน Plan ประเภทที่ 4 ประเภทตามระดับการบริหารประเทศ แผนในระดับชาติ ยกตัวอย่างเช่น แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ แผนการศึกษาแห่งชาติ แผนในระดับภูมิภาค และแผนในระดับท้องถิ่น กระบวนการวางแผน Planning Process ประกอบด้วย 1. การศึกษาสภาพแวดล้อม SWOT 2. การกำหนดโครงสร้างการวางแผน 3. การกำหนดวัตถุประสงค์โดยใช้ SMART 4. การวิเคราะห์ทางเลือกและการจัดทำแผน 5. การปฏิบัติตามแผน 6. การประเมินผลหรือการปรับปรุง ปัญหาอุปสรรคของการวางแผนมีดังนี้ 1. ผู้บริหารขาดความรู้ความเข้าใจ ขาดความเชื่อถือคุณค่าของการวางแผน 2. การวางแผนต้องใช้ทรัพยากรงบประมาณ บุคลากร เวลา 3. การวางแผนต้องใช้ข้อมูลและสารสนเทศที่เที่ยงตรง เชื่อถือได้ 4. การวางแผนแล้วไม่นำไปปฏิบัติ 5. ผู้ปฏิบัติไม่เข้าใจคุณค่าความสำคัญ การบริหารเชิงกลยุทธ์ มี 3 ขั้นตอน ดังนี้ 1. การวางแผนกลยุทธ์ Strategic Planning 2. การนำแผนกลยุทธ์ไปปฏิบัติ Strategic Implementation 3. การควบคุมประเมินผลกลยุทธ์ Strategic Control and Evaluation การวางแผนกลยุทธ์ 9 ขั้นตอน ของดร.อุทัย บุญประเสริฐ มีดังนี้ 1. การวิเคราะห์ภารกิจหรือพันธกิจ Mission Analysis 2. การวิเคราะห์สภาพแวดล้อมในอนาคต Environment Analysis 3. การวิเคราะห์องค์กร SWOT 4. การกำหนดวิสัยทัศน์ Vision 5. การค้นหาอุปสรรคในการดำเนินการ Obstacles 6. การกำหนดกลยุทธ์ Strategic Decision 7. การกำหนดนโยบาย Policy Decision 8. การกำหนดกิจกรรม Activity 9. การจัดทำแผนกลยุทธ์ Strategic Planning กระบวนการวางแผนกลยุทธ์ 4 ขั้นตอน Strategic Planning มีดังนี้ 1. การวิเคราะห์องค์กร SWOT 2. การกำหนดทิศทางในอนาคต คือการกำหนดวิสัยทัศน์ Vision กำหนดพันธกิจ Mission กำหนดจุดมุ่งหมาย Goal 3. การกำหนดกลยุทธ์ Strategy 4. การกำหนดปัจจัยหลักแห่งความสำเร็จ CSF และตัวบ่งชี้วัดความสำเร็จ KPI การวิเคราะห์สภาพหน่วยงานหรือองค์กร SWOT Analysis ประกอบด้วย S Strength คือจุดแข็งองค์กร W Weakness คือจุดอ่อนองค์กร O Opportunity คือโอกาส T Threats คือปัญหาหรืออุปสรรค การวิเคราะห์ปัจจัยภายในองค์กรโดย 7S ประกอบไปด้วย Structure หมายถึงโครงสร้างองค์กร System หมายถึงระบบการปฏิบัติงาน Staff หมายถึงบุคลากรหรือทีมงาน Skill หมายถึงทักษะบุคลากร Strategic หมายถึงกลยุทธ์หรือยุทธศาสตร์ Style หมายถึงรูปแบบการบริหาร Share Value หมายถึงค่านิยมร่วมขององค์กร การวิเคราะห์ปัจจัยภายนอกองค์กร โดยใช้ PLACE หรือ STEP ประกอบไปด้วย P Policy หมายถึงการเมืองหรือนโยบาย E Economic หมายถึงเศรษฐกิจ S Social หมายถึงสังคม วัฒนธรรม สิ่งแวดล้อม T Technology หมายถึงเทคโนโลยี การกำหนดทิศทางในอนาคต วิสัยทัศน์ Vision คือความคาดหวังในอนาคตขององค์กรที่จะให้เป็นหรือต้องการให้เป็น ภายในขอบเขตระยะเวลาและสามารถนำไปปฏิบัติได้หรือเป็นไปได้ วิสัยทัศน์คือภาพในอนาคตที่ต้องการจะเป็น หลักการเขียนวิสัยทัศน์ สั้น ง่าย ให้พลัง การกำหนดทิศทางในอนาคต พันธกิจ Mission คือการกำหนดขอบเขตของงาน คือบทบาทหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติเพื่อให้บรรลุวิสัยทัศน์ เป็นการแสดงแนวคิดวิธีการดำเนินงาน การกำหนดทิศทางในอนาคต จุดมุ่งหมาย Goal คือผลลัพธ์หรือผลสำเร็จที่องค์กรต้องการ การกำหนดกลยุทธ์ สรุปจากการวิเคราะห์ SWOT จากตาราง ปัจจัยภายใน H ปัจจัยภายนอก O เป็นสถานการณ์ดาวรุ่ง Star กลยุทธ์เชิงรุก Aggressive ลุย เร่ง ขยาย เพิ่มงาน สร้างเครือข่าย ปัจจัยภายใน H ปัจจัยภายนอก T สถานการณ์ วัวแม่ลูกอ่อน Cash Cow กลยุทธ์ รักษาเสถียรภาพ Stability รักษางานเด่น ประคับประคองงานเก่า ปัจจัยภายใน W ปัจจัยภายนอก O สถานการณ์ คำถาม Question กลยุทธ์ พลิกฟื้น Turnaround ปรับปรุง พัฒนา ร่วมทุน สร้างเครือข่าย ปัจจัยภายใน W ปัจจัยภายนอก T สถานการณ์ สุนัขจนตรอก Stealth Dog กลยุทธ์ ตัดทอน Retrenchment ทบทวน ลดงาน ยุบ เลิก โอนย้าย การกำหนด CSF and KPI ปัจจัยหลักแห่งความสำเร็จ CSF Critical Success Factor คือปัจจัยหรือเงื่อนไขที่เอื้ออำนวยต่อความสำเร็จขององค์กรหรือการดำเนินงาน การกำหนด CSF and KPI ตัวชี้วัดความสำเร็จ KPI Key Performance Factor คือการกำหนดวิธีการจะวัดความสำเร็จของแต่ละเป้าหมาย การกำหนด CSF and KPI ลักษณะของ KPI วัดในเชิงปริมาณ วัดจากผลผลิตและผลลัพธ์จากการดำเนินงาน การกำหนดวิธีการจะวัดความสำเร็จของแต่ละเป้าหมาย บอกถึงคุณลักษณะและปริมาณของผลงาน กำหนดในลักษณะมาตรฐานเทียบเคียง การกำหนด CSF and KPI ลักษณะของ KPI ที่ดีประกอบไปด้วย ยึดวัตถุประสงค์เป็นหลักในการสร้างเครื่องมือ สอดคล้องและตรงกับประเด็นที่ต้องการวัด เป็นรูปธรรม สามารถวัดได้สังเกตได้